บวงสรวงเหรอนี่ ข้างเบื้องรถนี่ บวงสรวงไง
ยินไก่ตัดเลยมั้ง
เงินสิไปตัด อดเอา ได้บ่
ถ้าเป็นโควิดก็บ่ทรมานปานนี้เว้าซื่อ ถ้าเป็นโควิดผมก็เสยเดะผม ฮอดบ่บอกผู้ใด
หมอกระปุก
ย้านได้หยุดงาน อันนี้คือหนักอีหลีจั่งได้ หนีไปโรงพยาบาลกลางดึก
เราบ่เคยขาดงานในเทียดอก หมอกระปุกมากินแต่ข้าว กับยา นอนนอนกำลังอีเสริมเนี่ยเขาไม่อีก นอนกำลังอีเสริมเนี่ยเขาไม่อีก
เขาให้ผู้ใดจะกับ
พูดแล้วกับปุ๊กอะนะแต่ว่ากับมาฉีดยามาแล้วก็มาวัดความดันเรื่อยๆวัดไข้
เขาเจ้าปล่อยยาไปกับน้ำเกลือ
แต่ว่าอันสุดท้ายนี่แสบคักเนาะ
ยาฆ่าเชื้อ
ข่อยก็คอนี่เลยแล้วบักเจ็บนึง มันไม่ได้ใช้ยาชาอะไรเนาะแต่เวลาเราไปฉีดหน้ามันก็ยังแบบมีน้ำแข็งประคบ ตำแหน่งอะไร ผู้ใด หนักกว่าโควิด โอ้แม่ข่อยยากช่วงนี้เราก็
เตรียมงาน
ปรับงานปรับที่ปรับหยังเตรียมงานหากองกฐินกองหยังเราบ่ได้ อันนี้ดอกหน้าที่เราอยู่ทางนี้ หน้าที่แม่แตน กับพี่น้องทั้งพุ่นกับเบิ่งยายอยู่พุ่น หมู่ข่อยก็ลำ
ขอบคุณครับแม่โอ พี่บีมากกว่าโควิดจริงๆเป็นไข้สักแม่นครับมันเบลอมื้อคืนนี่ผมออกไปร้องเพลงเดียวเนาะเพลงจันท่าจันทานจับมือที่แรกครับคือจังเจ้าของสิไหวเด้แต่พอแต่เหลียวมาเบิ่งหน้าเวทีเป็นวินเป็นมองบ่เห็นหยังเลยหน้ามืด เป็นแบบควบคุมน้ำหนักเจ้าของบ่อยู่แหมครับพี่น้องคือจังมีความรู้สึกว่าคือจังขามันเบา